เราจะแต่งหน้าไปเดินพรมดำ TikTok Award 2025 กัน ก่อนแต่งหน้าเราต้องบำรุงหน้ากันก่อนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดด
สิ่ง
เราจะทากันแดดน้ำนมเมลอนจุฬาเฮิร์บกันแดดน้ำนมเมลอนจุฬาเฮิร์บกันแดดกันสิว ใช้แล้วไม่อุดตันคนเป็นสิวคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้
มี
SPF 50 PA บวกบวกบวกเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวทาแล้วกลืนไปกับผิวช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ตัวนี้เป็นกันแดดที่ไม่มีสี น้ำหอมพาราเบนและแอลกอฮอล์อายุ
เด็ก
6 ปีขึ้นไปสามารถใช้ได้จริง
จริง
ๆ คือใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยคุ้มมาก ๆ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นนะคะ เรามาถึงงาน TikTok Award 2025 กันแล้ว เราตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่มาเดินพรมดำกัน และรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเดินพรมดำในวันนี้ และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support และเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะรักทุกคนนะคะ
ขอบ
ภายในงานยังมีมุมถ่ายรูปให้เราหลายมุมมากๆเลยนะคะ แต่ละมุมสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนดูห้องนี้สิห้องนี้สวยมาก เรามานั่งดูโชว์การแสดงบนเวทีใกล้จะประกาศ TikTok Award 2025 แล้ว และขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับ TikTok Award 2025 ด้วยนะคะ TikTok Award ปีหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย